ตอนนี้คนขับก็เริ่มเหงื่อออกครับ มากหน่อยก็ได้อยากดัง แม่ง ทำคลิปดีๆไม่มีดังคนไม่รู้จักเลย นะ กดติดตามกันเยอะหน่อยครับ แต่ถ้าเป็นข้าราชการอย่างผมหมดกับรถเยอะนะผมบอกเลย คือมีเงินไป100,000ซื้อรถเงินไม่มีซ่อมทำไงรู้ไหมกู้ฉุกเฉินกู้สหกรณ์ชิบหายแหละครับ <laughs> ว้าวุ่นดีคราวนี้เงินเดือนเหลือน้อย สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับที่มาขับรถรุ่น CIVIC ES นะครับผม เป็นปี 2003 นะครับผม แล้วคันนี้ก็เป็นรถแบบใช้งานแบบว่ารถบ้านๆใช้งานแบบบ้านๆนะครับแต่ก็ถือว่าการดูแลเข้าศูนย์ก็ประมาณถึง130,000แต่รถคันนี้ก็วิ่งไปที่200,000แล้วนะครับก็ตามสภาพครับอันนี้ไม่ได้เอามาขายนะแต่ว่าเอามาพูดคุยขับมาบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับผมเป็นรุ่นที่ถือว่าน่าใช้มากจอนี้ก็มาเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นรุ่นที่น่าใช้ตามสภาพอันนี้ก็ถือว่าวิ่งได้ดีอยู่ครับ100 กว่าได้อยู่ช่วงล่างก็จะมีกุ๊กกุ๊กคักบ้างก็เริ่มตามอายุการใช้งานครับพวงมาลัยก็อาจจะต้องดึงมา ทางขวานิดนึงถ้าดึงตรงๆก็อาจจะเข้าซ้ายเพราะว่าการตั้งศูนย์ต้องไปตั้งศูนย์ใหม่นะครับ ก็เป็นรถใช้งานที่แบบว่า คือใช้งานแบบจริงๆอ่ะนะครับในกรุงเทพในอะไรนะครับ ก็ยังวิ่งใช้งานดีความร้อนปกติน้ำก็ดูแลดีคันนี้ นะครับผม ถามว่าเป็นรถที่น่าใช้ครับเป็นรถที่ทรงไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังพอดีเป็นเครื่อง 1,700นะครับผมเครื่อง D17 นะครับผม VTEC นะครับก็ ถามว่าถ้ารถคันนี้ขายให้ผมก็อยากซื้ออยู่นะ อยากต่อสัก 30,000 กว่า 40,000เนี่ยน่าจับมากๆเลยแต่ก็ต้องทำใจครับเพราะว่ารถพวกนี้นะครับผมคือคุณซื้อมาคุณก็ต้องซ่อมเลยอย่างน้อยก็แอร์ครับแอร์เริ่มไม่เย็นแล้ว <laughs> แล้วก็ช่วงล่างนะก็ต้องปรับปรุงถ้าอยากขับดีๆแต่ถ้าเอามาใช้งานไม่คิดอะไรมากก็ โอเคนะ ขับเล่นๆขับเลยแต่ถามว่าเอามาขับจริงจังมันก็ได้แหละครับดูแลดีๆเนี่ยก็ไปได้ดีเหมือนกันแหละทรงก็สวย ก็ยังสวยอยู่นะครับแต่งใส่มงใส่แม็กแต่คันนี้สภาพแบบเดิมๆเลย ก็ถือว่าใช้ได้ครับแล้วรถไม่เคยติดแก๊สเนี่ย ถามว่า ถ้าบางคนแบบสมมติอย่างคันนี้ขายเนาะแล้วคนแบบยอมรับเข้าใจได้เนี่ยซื้ออันนี้ไปปรับปรุงไปซ่อมรถเก่ามันเป็นธรรมดามันต้องซ่อมอยู่แล้วครับ รถ หลายสิบปีขึ้นอ่ะ ขนาดรถผม ซิตี้พันเทอร์โบแค่3 ปีเองก็ยังมีปัญหาเลยก็ยังต้องซ่อมเลยครับผม มันก็เป็นเรื่องปกติครับของคำว่ารถยนต์หรือยานยนต์นะครับ คำว่ารถ อัตราเร่งก็ยังใช้ได้ไหม ดูดิขนาดว่า รถมันหลายปีแล้วนะ
อีก600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรามคำแหง
ตอนนี้คนขับก็เริ่มเหงื่อออกครับ เพราะว่าแอร์มีปัญหานิดหน่อยนะครับ น้ำยาแอร์น่าจะหมดหรืออาจจะหนักกว่านั้นก็ต้องล้าง พวกนะล้างอุปกรณ์ของแอร์ในรถนะครับผมก็จะหมดหลายนะครับ ซึ่งถ้าทำเกี่ยวกับแอร์เนี่ยถ้าจัดหนักๆเนี่ยบอกเลยก็มีถึงหลัก 4-5 พันนะครับ เพราะว่าเคย CRV Gen 1อ่ะปีเดียวกันนี่แหละปี 2001 เลยนี่แหละ เอาไปทำแอร์นะสรุป อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ แผงแอร์เหมือนจะมีปัญหา ก็ได้ล้างแล้วก็เติมน้ำยาแอร์อัดเข้าไปใหม่เบ็ดเสร็จหมดประมาณ 4,000 กว่า ก็หลายบาทเหมือนกันนะ ก็ต้องทำใจครับถ้ารถเก่า
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนรามคำแหง
มีปัญหาเรื่องแอร์เนี่ยให้ทำใจเลยครับผม อย่างคันนี้ก็ยังถือว่าเป็นรถที่ขับดีอยู่นะครับ ต้องขออภัยนะครับหาก
เดินทางต่อไปบนถนนรามคำแหงอีก
การถ่ายทำอาจจะดูไม่ค่อย
1.5 กิโลเมตร
ปลอดภัยก็ต้องขออภัยนะครับ อย่าดราม่านะครับผมดราม่าหน่อยก็ได้ อยากดัง แม่ง ทำคลิปดีๆไม่มีดังคนไม่รู้จักเลย นะ กดติดตามกันเยอะหน่อยครับ อยากได้เงินใน TikTok ไปหาแต่งเมีย <laughs> อันนี้ก็รถเมียแหละพูดตรงๆ ก็เป็นรถที่ใช้งานได้ดีนะ คือว่าถ้าคุณมีเงินไม่เยอะมีเงิน ประมาณ100,000แล้วอยากหารถมาใช้แล้วเหลือตังค์ไว้ซ่อม <laughs> มันก็ต้องเหลือตังค์ไว้ซ่อมด้วย แต่ถ้าเป็นข้าราชการอย่างผมผมหมดกับรถเยอะนะผมบอกเลย คือมีเงินไป100,000ซื้อรถ เงินไม่มีซ่อมทำไงรู้ไหมกู้ฉุกเฉิน กู้สหกรณ์ชิบหายแหละครับ <laughs> ว้าวุ่นดิคราวนี้เงินเดือนเหลือน้อย <laughs> แต่ก็ต้องทำไงได้แหละครับ แต่พอแม่งได้รถใหม่ ก็ปัญหาคือหาเงินไปส่ง ก็เอามารับงานรับจ็อบนะครับ รับขับแก๊ปขับอะไรรับจ้าง แต่ก็รายได้ยังถือว่า คือยังไงล่ะ มันยังไม่เท่ากับจำนวนเราอยากว่าหารายได้เท่ากับจำนวนเงินที่เราส่งค่างวดอะแต่มันกลับไม่ได้เท่านั้น มันก็เลยเหมือนขาดดุลนะครับผม ซึ่งยอมรับว่ารายได้ก็เหลือน้อยครับผม เหลือไม่มาก <laughs> แต่ก็อยากลองสู้ดูครับ สู้ไม่ไหวก็ต้องยอมครับ แต่เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมเคยคิดว่า
อีก 400 เมตรใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนถนนรามคำแหง
ผมอยากจะซื้อมาใช้ อยากซื้อมาใช้ CIVIC ES เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมอยากซื้อมาใช้ หรือถ้ามีงบอีกทีก็ไป FD เลยครับ มีงบอีกทีก็ ข้ามไป FD ได้เลยนะครับ
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนถนนรามคำแหง
ถ้าไป FD ก็จะใหม่กว่านี้แต่เครื่องก็น่าจะตัวเดียวกันนะ D17 เครื่อง1,700เหมือนกัน เอ้ยหรือ1,800วะ
อีก 500 เมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาที่แยกลาดบัวขาวเข้าสู่ถนนมีนพัฒนา
ก็ ถ้ามีงบนะ มีงบเยอะก็ข้ามไป FD ก็โอเคใช้ได้อีกยาวทรงสวย เครื่องยนต์ก็ถามว่ามันก็แล้วแต่คันแหละครับ บางคันก็โทรมบางคันก็ดี อย่างรุ่นเนี้ย มีพี่ที่ทำงานผมอ่ะ แกเปลี่ยนเครื่องไป 3-4 เครื่องเปลี่ยนเกียร์ไป 3-4 เกียร์แล้ว แต่คือเขาก็ใช้งานแบบหนักอ่ะ ติดแก๊สเดินทางไกลตลอด คือไปกลับวันละเป็น100 โลอ่ะ นะ แต่ว่าเขามีตังค์เขาก็ไม่ซีเรียส นะครับ ก็ถ้าหารถดีๆมันก็โอเคนะ มันก็ใช้งานได้นะ รถเก่ามันขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราจะซ่อมมากซ่อมน้อย อย่างน้ำมันเครื่องน้ำมันซึมตามซีล ถ้าไม่ซีเรียสก็ตรวจเช็คก็ดู อย่าให้น้ำมันขาดก็เติมเพิ่ม นะครับ มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแค่น้ำมันซึมมันอาจจะดูเครื่องไม่สวยงาม แต่ว่าถ้าเกิด น้ำหม้อน้ำขาดเนี่ยซวยแน่เกิดความร้อนขึ้นเนี่ย อันตรายครับผม อย่างคันนี้ความร้อนนี่ก็ถือว่าปกติอยู่ในระดับคงที่ปกติ นะครับผม อัตราการกินน้ำมันผมก็ยังไม่ได้จับไม่ได้ดูว่ามันเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้เติมเองผมก็เลยบอกไม่ได้นะครับ แต่บอกเลยว่าอัตราเร่งนี่ดีมากครับผม ถ้าสายซิ่งสายแต่งเอาไปบิ้วไปโมหน่อย เอ้รุ่นนี้น่าจะเสียบกล่องได้เลยนะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนนี้ มันต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ROM กล่อง ROM แรม ROM นั่นแหละถ้าใครคิดว่าชอบก็ลองหามาดูครับ รับรองถูกใจแน่